สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวเจอร์เกมนะฮะคราวนี้เรา
ใช่แล้วครับ อันนี้เรามีช่วงนี้ด้วยเหรอรีวิวเจอร์เกม
ใช่ เราไม่ได้ stream กันแล้วแต่เราจะอัพมาเป็นคลิปช่วงๆนะฮะเอาที่มันน่าสนใจและสนุกสนานวันนี้เรามากับเกมอะไรฮะ
Jump Force ครับ ผม
Jump Force นะครับผมเราจะมาแข่งกันขำๆมีพี่แผนและมีพี่ม็อบนะฮะ
อ่า ครับ
เราจะมาเลือกตัวละครนะฮะพี่เป็นคนที่ชอบโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษมากเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเล่น ตัวนี้ก็ได้
นารูโตะครับ <laughs> พี่เป็นคนชอบโจโจ้มากพี่จะเล่นนารูโตะครับ
และต่อมานะฮะพี่ ไม่เอาดีกว่าโอ้คุณพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ
เฮ้ยอย่าแย่งดิผมจะเอานารูโตะ
ผมขอเล่น มันเป็นตัวที่ผมพลาดผมขอหน่อยแล้วกันนะฮะ
อ่ะแล้วไม่มีตัวที่ผมพากผมมาเล่นอะไรอ่ะ
ที่สองครับโจโจ้ฮะ ต่อมาฮะก็ต้องเป็นดราก้อนบอลขวัญใจ นะฮะเป็นคุณเบจิต้ากันแล้วกันนะครับ ป้ามคุณม็อบเชิญเลือกครับ
ตัวแรกก็ไม่แคล้วหรอกฮะเอาตัวละครที่ผมชอบเหมือนกันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบซึ่งก็คือ นารูโตะครับ ไม่มีอะไรมากมายผมชอบที่สุด เซลครับและในเมื่อคุณเลือกเบจิต้าก็ต้องเจอกับลูกหน่อย
อันนี้เป็นการเลือกด่านนั่นเองนะครับ
อยากได้ด่านไหนที่อยู่ในสไปเดอร์แมน ถูกปะ ฉันชอบสายลมสายลมแสงแดด
นิวซีแลนด์ เบจิต้าคุโจจุทาโร่ซาสึเกะปะทะนารุโตะ อะไรวะ
ของผมมี
ทรังส์
แล้วก็เซล
และเซลนี่เขาจะมีทิปสอนด้วยระหว่างรอโหลดนะฮะ
隙ありだ。
เอาซับหายไปไหนอะเฮ้ย
กำลังมา
อ๋อ
サスケ、
ฉันจะไม่ยอมแพ้สักหน่อยซาสึเกะ
俺はまだ諦めてねえ。
いい加減しつこいぞ、
ดื้อด้านเอาเรื่องเลยนะนารุโตะโตโตโตเว้นวรรคก็ไม่เว้นวรรคให้
ナルト。
พอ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 กันเลยเมื่อกี้ไหนบอก
นิสัย
take กับ take take
<laughs> มันไม่เว้นวรรคอ่ะบทอย่างนี้ไม่ดีนะฮะพากไม่ได้ฮะเราไม่รู้ว่ามันจะหยุดนะ
行くぞ、くらえ。
รีบเหรอ
こんなものか。千鳥。
เอ้าก็ใช้พัดปักษาเหมือนกันอ่ะมันไม่โดนอ่ะ ไอ้นารุนะ
螺旋丸。
เอาดิมันก็ต้องอย่างนี้ล่ะครับ
聞いてないぞ。
หันปัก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 ไม่โดนต้องโดนบีบนี่
やるな。よっと。行くぞ、くらえ。行くぞ、くらえ。
โดนดิโดนต้องโดน
燃え尽きろ。
เฮ้ยโอ้โหมาพ่นไฟอะไรตรงนี้นี่ไงล่ะ
アマテラス。
ต้องกระโดดหนี
今だ。
นี่
今楽にしてやる。
เฮ้ยพี่กดผิด เอ้ากดอะไรวะน่ะ
調子に乗りやがって。
จะใช้ท่าไม่ตายก็ผิดอ่ะ
ลองเชิญก่อนซาสึเกะแพ้นารูโตะเป็นเรื่องธรรมดา
千鳥。
พันปักษา นี่
アマテラス。
โอ้ย
燃え尽きろ。
螺旋丸。
กระสุนวงกลางโอ้ยหลงด้วย
調子に乗りやがって。
โอ้
นารูโตะเสียงทุเรศมากอ่ะเป็นขี้ข้าเลยอ่ะ
มันแหบ
好きや
行くぜクラマ。
มาแล้วคุโรมะ
美獣だな。
ลูกบอลสัตว์หาง
อะไรหางนะ
นี่ไง สัตว์หางสัตว์หาง
เฮ้ยต้องหยาบคายก็ได้เราเล่
好き今楽にしてやる。
นกันดีๆก็ได้
おとなしく
อยู่นิ่งๆนะเอาไปซะ
食らいやがれ。うお
โย่
竹見か
เฮ้ยคาสุจิ
อะไรนะ เทพอะไรนะพี่
ทาคามิสุจิ เดียวทำฮาไปงั้นแหละ มันก็ไม่ฮาเนี่ยผมแปลงร่างมั้งดิผมแปลงได้วะแปลงไม่ได้อะ
เกตพลังคุณแปลงไม่ได้อะ
いっけ。おい
โอ้ย
もっとくらえ、こっちだ、くらえ、行くぞ、くらえ。
ここだ。
お
どうだ。
เอาไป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 เลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลย เอาอัดตูดอะ
いい気になるな。
เร็วมากอะ
行くぞ、くらえ。
こんなものか。隙ありだ。
螺旋丸。
ต้องตายแล้ว
อีกสองตัวไว้ทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้เถอะ
みんながいるから
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ここまで
นี่เพราะ
อ่ะ
強くなれたんだ。
มีทุกคนถึงได้แก่งขนาดนี้ไม่มีใครช่วยเลยนารูโตะมึงเล่นคนเดียว
อ๋อ แมตช์ต่อไปฮะพี่แผนนะฮะ ครับสู้กับพี่ม็อบ